โอ้ไม่ ทำไมมันมีแต่เชื้อราวะเนี่ย และเขาเป็นสไปเดอร์แมนหรือไงวะ เอาละครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่า อะไรนะ แบบซอมบี้อะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ ดูเหมือนว่าคนไข้นั้นจะกลายเป็นซอม ผีดิบไปแล้ว ฉันว่าไม่ใช่ผีผีดิบอะน่าจะเป็นบ้ามากกว่า กลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วนะ อ่ะ เราต้องกระโดด นี่ กระโดดเข้าไป อ้าวเว้ย แหละ ตายเลย มาขออีกสักรอบหนึ่งขอ อีกสักรอบหนึ่งไม่ ได้ เอาละ ครับเจะ มา มันไม่มีจุด save เลยนั่นน่ะอืม ต้องมากระโดดไหม นี่ก็ ตายรอบที่สอง ก็ไม่ใช่รอบที่สามสิ เอาละ ช่วย ช่วย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เอาละ ผ่านมา นี่ ดูชายคนนี้ดิ โอ้โห ทำท่ามันเดอะฮักเลย ไปก่อนละ ดูเหมือน ว่าที่นี่นะครับจะมีแต่ซอมบี้นะ เราต้องหนีจะ มัวแต่พูดตายทันที นี่บ้าเอ้ย โอ้ย ตายไม่รู้กี่รอบเนี่ยเพิ่งเริ่ม มาเองตายอีกแล้วเหรอ เฮ้ย กระโดดต่อกระโดด กระโดดกระโดดอือ นี่เช็คพอ พอย นี่มีแต่น้ำเชื้อราทั้งนั้นเลย น่าจะเป็นเชื้อ มา ตายอีกแล้ว โอ้ย ตายบ่อยเหลือเกิน ไม่ใช่แบบนี้สั้นนะเว้ยเออเจอ โอ้ทำให้แบบนี้ยาวขึ้นนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าผมกล้า ทำ โอ้ย มองไม่เห็น ครับไป นี่เดินเดิน เดินต่อไป เรื่อยๆผ่านมาแล้วนะครับทุกคน โอ้โห นี่มันคือมีดกด กระโดดไม่ขึ้น ตายแล้ว ส่วนอย่างใหญ่ กระโดดไม่ขึ้นอีกแล้ว อือหือ จะว่าไปข้างหน้ามันคืออะไรวะนะ นี่มันไม่ใช่โรงพยาบาลนี่มันไม่ใช่โลกซอมบี้แล้วเลย อันนี้มันนรก <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะทุกคน อู้ เดี๋ยวนะมีลาวาอีกแล้วเหรอ โอ้โห ผ่านมา ผ่านมาจะได้โอ้ ตัวอะไรนี่ตัวโคตรใหญ่เลยเออจะ โดนกินไปรอบสองแล้วมันอ้าปากทำไมเราไม่กระโดดออกแล้วผลักมันไปเลย <laughs> นี่นี่นี่ กระโดดถอยหลังสามที กระโดด โดนอะไรวะ โอ้โอ้ย ตายมาไม่รู้กี่รอบแล้ว เนี่ยกระโดดกระโดดกระโดดนี่กระโดดเข้าไปกระโดดนี้ผ่านมาแล้วนะครับทุกคน มานี่พังแม่งเลย ครับ โอ้นี่มันเส้นเลือดหรือเปล่านี่ ผมว่าไม่น่าจะใช่นะมันน่าจะเป็นเชื้อรา เชื้อ ตายอีกแล้ว อือหือ ตายบ่อยเหลือเกิน จะตายอะไรนักหนาวะเนี่ยเจ้า กระโดดผิดทางใช่ไหม กระโดดมาสองก้าวตายทันที เฮ้ย ถึงไม่ไหวแล้ว นะทุกคนต้องกระโดดฝั่งต่ำๆกระโดดฝั่งนี้ก็ตายโว้ยอืม เฮ้ยตายกี่รอบต่อกี่รอบก็เหมือนเดิมทุกที จึ๊ โดนอีกแล้วอืมโดนหลายรอบเหลือเกิน ตายไม่รู้กี่รอบ โอ้ย อย่าเพิ่งเปิดตอนนี้นี่กระโดดข้ามกระโดด ไม่ ตายอีกแล้วเหรอ ตายรัวๆครับทุกคน จึ๊ มา วันเลยใช่ไหม โอเค เจ้า กระโดดไม่ขึ้นวะอือหือ อะไร ก็ติดค้างอยู่ด่านนี่มาสักพักหนึ่งนะ ยังไม่ผ่านสักที อือหือ อือหือ ครับ โอ้ยกว่าจะผ่าน มัน ผ่านยากผ่านเย็นจังวะ ว่ากูอยากรู้จริงๆใครเป็นคนคิดด่านวะเนี่ยกูอยาก จะตั้นหน้าหนึ่งหมัดอือหือ อือ กระโดด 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 กระโดดอีก กระโดดไปโอ้โหติด ติดไปดิ ติดไปดิ ติดไปดิติดไปดิ นี่ เปิดประตู แล้วก็ช่องขี้มะ ตายอีกแล้วใช่ไหม ตายบ่อยตาย ตายเยอะจังวะ เออ เกือบผ่านแล้ว เกือบผ่านออกนอกรู ออกรูดาก เอื้อ ตัวขาดครึ่ง โอ้ยอันนี้ไม่ได้ตัวขาดครึ่งนะตัว ตัวแตกเกือบ เชื่อ ซากศพตัวยังอยู่เลย เมื่อกี้มัวแต่มองซากศพตัวเอง เอ๊ะนี่ผ่านเว้ย กว่าจะผ่านอยู่ในตัว ตัวนี้มากี่ปีแล้วเนี่ยมีลาวาเช่นเคย โอ้โห กระโดดข้ามมาดิ กระโดดเอ้ยเกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้วนะทุกคน เกือบไม่ผ่านเกือบไม่ ผ่านแล้วเอื้อ ตาย อีกแล้วใช่ไหม โอ้นี่ก้นซอมบี้แล้วเนี่ยอือ เพิ่งหันมาเจอเนี่ยอือ จุ๊บ จุ๊บ อือ ชวีบ ชวีบ โอ้มี checkpoint เดียว เดียวตายทีนี่มันกลับไปเกิดใหม่ตรงนู้นเลยนะ โอ้โหนี่มันโรงพยาบาลบ้าอะไรวะเนี่ย เนี่ยมีตาลาวา เจ้า เจ้าว่าดาน นี่เราคงเจอลาวาทั้งคลิปแน่นอน อือหือ ว่ามันไม่ใช่โรงพยาบาลคน มัน มันคือขี้ ช่วย ว้าวมาถึงที่ ไอ้ด่านนี่มันคุ้นๆหน้าคน เหมือนเคยเห็น เหมือนไปดูช่องอื่นมาแล้วมาเจอเลยอ่ะ นี่ เอาละ นี่ นี่นี่กระโดดกระโดด นี่จ้า เออ ตาย ขาดที่ตายอีกแล้ว โอเค โอเค กระโดดมา กระโดดไปครับ ขับกระโดดมาสักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่เสร็จสักที โอเค นะทุกคน เดินข้ามเส้นข้ามสาย ข้ามไป ไป ยังไงเราก็แพ้อยู่ดี โอ้โห เดินต่อไปนะ ห้องนี้เหมาะ เหมาะมาก เกิดมีในชีวิตจริงนี่เดี๋ยวตอน เดี๋ยวจะทุบมันกำแพงให้ดู <laughs> กระโดดไปดิ กระโดดไปดิ ตรงนี้ก็ easy อยู่ easy มากนะครับ แมปนี่ อยู่นะ ไอ้ตรงนี้มัน ถ้าผมไปเล่นด่านอื่นเนี่ยผมน่าจะรู้เลยว่ามันคืออะไร ช่วย โอ้โห รอมาตั้งนาน เอาละ เข้าไปเลย ตอน นี้ นี้เราก็ยังไม่ผ่านสักที ทีเราก็ไม่รู้เหมือนกัน จะผ่าน ยังไงวะ โดนอะไรวะ โดนอะไรวะเนี่ย โอเค ยังไม่โดน ยังไม่โดนนะ เออ ชวับชวับนี่ checkpoint เออจะว่าไปทำไมเราไม่กระโดดข้ามมาตั้งแต่ตรงนั้นวะ <laughs> เรามา มาเพื่ออะไรวะเนี่ย อือหือ โอ้ ทางไหนวะ ทางนี้ เรามาขึ้นดาดฟ้าเลย หวยกระโดดผิดทาง ปีนผิดทางใช่ไหมอือหือ ขนาดปีนยังปีนผิดทางอีก โอ้โห ปีนผิดทางแล้ว อืม ฉันว่าปีนสลับปันปลาแน่นอน อืม ระเบียง ระเบียงทะลุ เรียกว่าตกลงไปทีหาย ได้ไปขึ้นหวันแน่นอน อืม โอ้ นี่ปีนขึ้นมา มันยังไม่จบเองวะเนี่ย อืม รอ ตั้ง ตายอีกแล้วครับทุกคน เฮือ ตาย ตายเป็นรอบ เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ <laughs> นี่ ปีนขึ้น เอาละขึ้นไปแล้วทำไมโอ้ย มันยัง มันจะมีอีกแม่วะเนี่ย อะไรอือหือเข้าวงกลม สีแดง มาโผล่ที่นี่ไงวะเนี่ย แต่จริงมันจะ ไม่จบอีกเลย ตายอีกแล้ว ฮะคุณผู้ชม นี่เดินต่อไปคลิปนี้ อาจจะไม่ยาวหรือว่ายาวนะครับ <laughs> นี่ ผมเนี่ยไม่ได้ นี่นะทุกคนบอกเลย เอาละเดินต่อไปมีน้ำเขียวซอมบี้ ใช่ว่ามันไม่ใช่น้ำเขียวมันคือน้ำมันคือน้ำชาเขียว <laughs> เออเดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้นะแล้วทำไมอ่ะโอ้ยฮ่อโอ้ ตุลืน ตุลืน โอ้ยโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ไม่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  ตายอีกแล้ว ขอตั้งสมาธิ ตั้งสมาธิ เอาละไปเลยพุ่งทะยานพุ่งทะยานไม่ ตายเช่นเคย ตายอีกแล้วเหรอ ตายอะไรนักหนา ไม่มีอย่างอื่นเลยหรือไง จะไม่ไม่ ตายเป็นรอบที่เท่าไหร่วะบะ นั่นมันก้อนอะไรวะเนี่ย มันเหมือนตูด ไม่ กูจะไม่ตายเป็นอีกรอบแน่นอน เฮ้ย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 ไม่ ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว มาขอทำใจขอทำใจ เฮ้ยเอ้ยอ้า ตายแล้ว มันจะผ่านไหมวะเนี่ย คือตอนเนี้ย รอมาสักพัก มันยังไม่ผ่านเลย เฮ้ยไม่เฮ้ย ชาตินี้ฉันว่าผมไม่ผ่านชัวร์ น่าจะตายประมาณสิบล้านกว่ารอบ โอ้ย เราข้ามมาตั้งแต่อาคารนู้นเลยแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ เกือบผ่าน เออ ใครมันเป็นคนคิดด่านวะเนี่ย โคตรยาก ในจันรันทุกคนเรา มันไม่มีอะไรคำว่ายากเว้ยอือหือฮ่อว้าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะว้ายผ่านแล้วเว้ย อืมกว่าจะผ่าน รอ มาประมาณนาทีอือ โอเค อุ้ยผ่านแล้วเหรอ อ่ะ อ่ะ การีเบิร์ด ใช่ไหม เอาละคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปของเรา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไม่รู้คลิปสนุกเปล่านะ เอาละ บ๊ายบายนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบายกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบายนะ เฮ้ยกดยกเลิกคลิป